ดีครับ วันนี้นี่เลยเรามาอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ อยู่กับเจ้า เอ็ม ที ศูนย์สาม คันนี้นะครับ ตัว New เอ็ม ที Yamaha เอ็ม ที ศูนย์สาม นะครับ คันใหม่รุ่นใหม่มีอะไรปรับมาให้เราใช้งานมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปแนะนำกันนะครับ ว่ามียังไงบ้างแล้วก็วันนี้จะมีเรื่องของแนะนำรถ แล้วก็อีกตอนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่นะครับ ขับขี่แล้วเป็นยังไงสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่เลยครับที่เห็นก็คือโช้คอัพหน้านะครับ เป็นแบบ upside down นะครับนะครับอ่าก็ค่อนข้างที่จะหล่อเลยทีเดียวนะ พอมาเจอตัวนี้เข้าไปก็ยิ่งดุเฉียวเข้าไปใหญ่ ตัวชุดโคมไฟหน้านะครับ จัดงานดีไซน์ออกมาใหม่นะครับ เป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีคิ้วนะครับ มีคิ้วตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดมันจะเป็นคิ้วไฟแบบ แอล อี ดี สวยมากนี่ไง เห็นปะนะ ส่วนตัวล่างก็เป็นหลอดไฟนะครับ ก็เป็นเรียกคิ้วดีกว่านะ เป็นไฟจริงๆ มันเป็นไฟบอกตำแหน่งก็หน้าค่อนข้างดุอะ dark มากอะ dark มากนะ แล้วก็เดี๋ยวปิดสวิตช์ไฟก่อน ก็ตัวนี้ต่อไปก็เป็นนี่ครับ ดีไซน์ตัวถังน้ำมันใหม่นะครับ หล่อไหมล่ะ เนี่ย เอ็ม ที เห็นปะแล้วก็มีช่องเหมือนช่อง ram air เหมือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดีไซน์ออกมาเป็น เอ็ม ที แท้ๆนะครับ เป็น เอ็ม ที ซีรีส์เต็มเต็มตัวนะครับ ก็คือแหมบิ๊กไบค์ยังไงเนี่ย โอ้โห นี่ก็อย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ นี่ เครื่องยนต์นะครับ สามสองหนึ่ง ซีซี นะครับนะข้างแรงจัดด้วยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นะฮะ แล้วก็สิ่งที่ Yamaha บอกว่าจัดมาให้ใหม่นะครับ ก็เป็นนอกจากที่บอกไปสองอย่างเนี่ยตอนแรกแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยครับ เป็นเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นไงกันบ้าง โอ้โห นี่ไง เป็นไง ก็บอกวัดรอบ บอกเกียร์ บอกเวลานะครับ ระดับความร้อน แล้วก็ความเร็วนะฮะ วัดทริป วัดอะไร ระดับน้ำมันก็มีให้ใช้ครบครัน รวมถึงไฟแจ้งสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็บอกเรื่องของ เอ บี เอส นะครับ นะฮะ สัญญาณ เอ บี เอส แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ไฟ engine อะไรก็มีบอกแจ้งเตือนอะไรครบนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่ปรับมาแล้วค่อนข้างที่จะมีผลเลยนะครับ เดี๋ยวตอนขับขี่เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ ก็คือนี่เลยครับ ไอ้เจ้าตัวแฮนด์ T-bar ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แฮนด์ T-bar ครับ handlebar ตัวนี้นะครับ ก็ถ้ามองดีๆ อาจจะ คล้ายๆกับของเก่านะครับ แต่ขอโทษนะครับ มันมันกว้างกว่า มันมันมีกว้างกว่าตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ถึงตรงปลายด้านนี้นะครับ ก็คือกว้างของเก่าเพื่ออะไรเหรอ ก็ เพื่อให้การควบคุมรถดีขึ้นนะครับ การบังคับรถดีขึ้นนะครับ เพราะว่าแหมเป็นโช้คหัวกลับแล้วนะ ก็จัดแฮนด์กว้างขึ้นมาหน่อย มันก็จะจะได้ feeling การขับขี่ที่ดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ที่สำคัญคือยางตัวนี้ครับ ก็ค่อนข้างเกาะนะครับ ค่อนข้างเกาะนะครับ นี่นะฮะ เป็นยาง Dunlop นะครับ Sport Max นะครับ ก็ใส่มาให้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ งานนี้ก็ สาย สายแบนสายอะไรก็หายห่วงครับ ขี่ได้สบายสบายเลยทีเดียวนะฮะ ก็เรียกว่างานนี้ ยามาฮ่าบอก โอ้โห จัดมาให้เต็มเลยหล่อแบบเต็มสูตรเลยอะเต็มสูบเลยอะ เอ็ม ที ศูนย์ สาม ตัวนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวไปพบกันนะครับ ตอนที่ ตอนที่เราขี่เนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปขี่แล้วครับ จะไปขี่แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าต่อในคลิปถัดไปนะครับว่า เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างกับ Yamaha Neo เอ็ม ที ศูนย์ สาม คันนี้นะครับนะฮะยังไงฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้าครับผม